ช่ใช่เต็มกระจกเลยแม่ง ผมนี่อึ่งเลย
ว่าแล้วมันต้องแบบ ยังไงมันก็ต้องขึ้นมาแบบ
เฮ้ยคนคนน้อง
อันกูอีกนะ
ว้าวเต็มหัวไปเลยหนึ่งที ตัวนี้ โอ้โหโอ้โห เอ็ม หนึ่งสี่ โอ้โหมึงก็เทสดีเกินพี่โอเคหวานเจี๊ยบเลย มาละได้เวลาโอ้โห
แท้ของแท้ เอาว่ะ ยินดีต้อนรับกลับมา ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ คืออย่างเงี้ยแหละ
<sighs> We got some good intel.
อ่า กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมมาพบกับผมนะผม KSChamp วันนี้เราจะมาเล่น Garena Delta Force นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นลูน่าลูน่า collab กับ Arknights นะครับผมเป็น costume นะครับผมนี่เลยครับ นี่
I'll do my duty and keep you safe.
อ่าโคตรเท่เลยนะครับผมก็เขาก็มีกิจกรรมนะผมแจกประมาณเก้าสิบตั๋วฟรีนะผมทุกคนก็ไปทำทำกันได้นะครับผม กิจกรรมนี้เลยนะครับผมกิจกรรมที่ทางเกมเขาแจกตั๋วมานะนี่เลยครับ ตั๋วนี้เลยนะครับก็ทุกคนไปทำได้นะถ้าใครยังไม่ได้ทำนะครับแจกเก้าสิบตั๋วนะครับผมนี่ครับ รายละเอียดก็ login หนึ่งวัน login สองวันนะครับผมเล่น Operation นะครับผมหรือ Warfare สามสิบนาทีเก้าสิบนาทีนะก็เราก็ได้ตั๋วมาสุ่มน้องลูน่านะครับผม collab กับ Arknights นะครับผม skin สวยๆอย่างนี้นะครับผมทุกคนอย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ
Elimination.
นี่ เป็นไงครับ
No target escapes my arrow.
น่ารักจัดเลย ดูดิครับอ่า ไม่พูดถึง skill อะไรเยอะนะครับผมก็ทุกๆคนน่าจะรู้ละลูน่าเล่นยังไงนะครับผม skill มีอะไรกันบ้างนะโอเคแล้วก็ไปดูผมเล่นน้องลูน่า collab กับ Arknights กันดีกว่าปะ let's go
เล่นกับพี่ห้ามเปิดประตูขวานะเข้าใจไหมน้อง
ใช่ครับ
อืมระวังนะ
ขวาร้ายซ้ายดีน้อง
Course of action mapped out.
ทางนี้ครับทางนี้ ทางนี้
Contact me for confirmation.
ทางนี้มีตี้อยู่ตี้หนึ่ง
ต้องเป็นน้องบาสน่ะระวังดีๆเลย อ้าวอ้าวอ้าวทำไมลูน่าวิ่งกลับมา
<laughs>
ลูน่าเริ่มไม่มั่นใจทีมแล้ว <laughs> เฮ้ยข้างหน้าคุณแชมป์มีเสียง
เฮ้ยใช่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 
อ๋อบอทบอท เอาเอาน้องน้องไหวปะน้อง
เดี๋ยวผมสแกนให้
Better check the surroundings first.
หึ บอท บอทเต็มเลย <coughs> นี่แหละแต่ตรงเนี้ยไปไปตรงกลางอะ โอ้โหจริงๆแล้วเดิน บ้านกลางเงียบจัง
ไปลองเข้าไปดูเดี๋ยวเผื่อไม่มีคนอยู่
โอ้โห ผม ผมรู้เลยว่ามันนั่งดักรอ
อืม
ใครมาใครมา
ไม่กระโดดเลยอ่ะคุณครับ
คนมาคนมา
โอเค
ก่อแตกก่อแตก
Trust me, I won't hurt you. Found them.
ตัวหนึ่ง
Always thinking ahead.
ไม่เห็นเกาะแตกเฉยๆ
ระวังนะพี่มันมันมีมันมีไอ้โล้นอูลูลูแล้วก็เวลอน
หืม เลื่อนเลี้ยวซ้าย เป็นไงข้างล่างตะพิษ
มาแล้ว
นะ
ผมมีสติให้ผมเข้าก่อนได้นะ
ได้ได้แป๊บหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยผมโดน
วิเชียตัวนี้ครับ เดินไม่ได้เลยผม
มันถอยมามันเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุดเล่น
Watch out for ambushes.
อยู่คอน
ผมเข้าก่อนนะ
ครับ
แต่ผมปั่นให้ถ้าแกสแกนได้
ได้ได้
โอ้ยข้างหลังโอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้างหลังดีกว่า
พี่ไหวไหมไปช่วยน้องก่อนไปช่วยน้องก่อน
ที่หลัง
พี่เห็นน้องน้อง
โอ้ผมโดนสองทางพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กำลังไป
ไม่ไหว ผมโดนสองทาง
พี่เห็นแล้ว
เอ้ยไม่ใช่ไอ้อูลูลูมันอันนี้เปล่าวะ
โอ้โหแม่งกูยิงอย่างเยอะเลย
พี่มาช่วยผมหน่อย
กำลังไปเนาะ
โอ้ ผมผมวิ่งมา
คนนั้นดาวแล้วใช่ไหมคุณแชมป์ตัวหลังอะ
มันมามันมา มันมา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 เวลอนมา มีที่ซ้ำ
ตายแล้วลูลูอ่ะอะลูลู
ผมทำให้
ผมล็อกอยู่ ตายดาวอีกตัว
ผมชุบน้องเดี๋ยวมึงไปนะ
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
แสดงว่าไอ้ไอ้นี่มันอ้อมไอ้อูลูลูอ่ะ
เหลือรถเหลือรถ
อูลูลูมันอ้อมมาเว้ย ผมถอยก่อนนะ เลยล้นตัวเดียวพี่
ตาย
หมดโอเค
สวย
เอ็ม พี เจ็ด โอ้โหไม่มีอะไรเลย แต่เซตสาม
formation มันดี
การ์ดอะ โอ้โหใช่ใช่
formation มันดี
เอ็ม
มันกันหลังไว้ด้วยนะ
เจ็ด
See what they've got.
ได้ครับ ขอซวยแล้วกันโอ้โหแม่งแต่ละตัว ใครจะเอาอะไรก็เอา เพราะมันไม่มีอะไรเลย
มีอะไร ใจดีอะ
เพราะมันไม่มีอะไรเลยเอาเอาเลยครับเต็มที่ ขอให้อิ่มครับ
ไม่หยิบมั่ว
อะไรมาจุ๊บมัวอะไรพี่น้อง
ไม่ใช่ผมบอกว่าผมไม่หยิบของมั่ว
อ๋อนึกว่าจุ๊บมั่วโอ้โหตกใจหมดเลย
Better check the surroundings first.
เราจะไปเกย์อะไร
กำลังซ่อมก่ออยู่
ใช่ใช่ผมก็ได้ยิน
โอ้ย เอาฟัน
ปล่อยปล่อยมันปล่อยมันเล่นเราย่องมันไม่รู้หรอก
อืมไม่รู้แต่ผมทำเสียงหลุดหลายรอบแล้ว
โอ้เยี่ยมจริงๆเนาะ ฝั่งซ้ายนี่มีนะ
อืม
อยู่ใต้ดินตัวหนึ่ง
ผมดูขวาอยู่งั้นเราไปกับแกดีกว่า
นี่นี่มาบันไดเลยบันไดนี่มาเจอกันบันไดตรงนี้
This way.
ผมมาละ
เหมือนมันอยู่ชั้นล่างแล้วเหมือนมันสลับกับเราเดี๋ยวเราจะไปชั้นสองไง
เฮ้ยมันสับมันสับมันสับ เสียงมันสับ
เอาดิ
มันสับตรงไหนอ่ะ
เราสับตรงข้างบนปะ
กลาง กลาง
นี่ตรงนี้คุณแชมป์ที่ผมไหม
กลาง
มันเคลียร์คนไว้เต็มเลย
ไว้ข้างล่างเนาะ ดาวหนึ่ง
สวยงามตามท้องเหลือง
ลูน่าตายแล้วคุณแชมป์ เดี๋ยวผมเติมเลือดกัน มันจะมาหาพวกเราเนาะล็อกให้พี่หน่อย
ใช่ใช่
ถ้าถ้าถ้ามันถ้ามันลงมาเนี่ยหวานเลยนะเนี่ยที่แคบอย่างนี้อูรูลูชอบ
อืมชอบแล้วเล่นให้ได้นะน้อง
ลงมาดิ
ทางผมนี่
นี่ปาไฟเบรกไว้เลยไม่ให้ลงมา ลงมาดิ ไม่ลงมาหรอก
มันกำลังอยู่หน้าบันไดอยู่ผมกำลังย่องไป
มันไม่กล้าลงมาแล้ว เอาของเลยเอาของเลยมันไม่กล้าลงมาแล้ว
มันดึงมาไม่ได้อะดิพี่อยากดึงศพมันมามากกว่า
ดึงศพมาเลยเอา
เฮ้ยระวัง
เฮ้ยเอา
น้องน้อง
Oh my God.
สวยน้องชาย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งเซนห้าดาว
สวยคุณแชมป์ เดี๋ยวไปนึง
ไม่แล้ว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 ผมแล้วแล้วผมโลกปลาปลาไฟ
สวยสวยทำดีแล้ว
แล้วเป็นปลาไฟ ปลาไฟที่เหมือนเบรกมันไว้อะไม่ให้มันเข้ามา
Where are you going?
แตกหมดเลยอ่ะตอนเนี้ย
กำลังไปคุณแชมป์
โอเคโอเค
แป๊บนึงนะ แตกทุกอย่าง คือ ไฟเบรก
Current's flowing.
ตาย
สวยหมดหมด
โอเค
เอาว่าผมหน้าที่เป็นตัวล่อให้ว่า
โอ้ย
ว่าขอบคุณครับ
เป็นโรนัลโด โรนัลโดสู้
สู้
โอ้ยแชมป์
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใจเย็นใจเย็น
แชมป์เฉย
โอ้คุณโจขอโทษขอโทษเฮ้ยเฮ้ยอีกแล้ว
ไม่เป็นไร
ตกใจปืนมันแกดูปืนมันดิ
อะไร ปืนอะไร
เป็นไรอ่ะเป็นเป็นไร
มันเล่นลูกโม่กันไหนคุณแชมป์
โอ้โหเห็นละ
ไอ้เหี้ย
เชี่ย
ผมเล่นเจ๊เต็มแล้วเกม Delta Force เนี่ยเออ
เออ เดลต้าฟอร์เกมดี มิตรภาพที่ดี
ไม่มีเลยไม่มีเลยเมื่อกี้มิตรภาพลงโทษ
ผมทิ้งผมทิ้งกอดทิ้งหมวกไว้กันแม่งเอาไปใช้ก็ไม่คุ้มว่ะทิ้งแม่งเลย
โอ้โห
ทิ้งก็ปุนเลย ปุนไปหมดอ่ะ
ดีนะน้องเขาเบรกให้ผมอ่ะไม่งั้นผมอาจจะนอนเฝ้ารากมะม่วงอย่างเมื่อกี้แม่งดันลงดีเลย
อืม
อืมผมลงคลิปช็อตไปก่อนเนี่ยเดี๋ยวไว้เดือนหน้าอย่างเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวหน้าอุ้ย
ผมดูแค่ตาเปล่ายังรู้เลยว่าถึง
โอ้ตาเปล่าสรุปขาดเป็นหนึ่งคะแนนนะ โอ้โหผมคิวไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้โหลอมๆน่าจะแบบทำตัวละคร
อ๋อพักก่อนเหรอ
น่าจะทำตัวละครผม
Course of action mapped out.
อยากทำตัวละคร
Contact me for confirmation.
อืมไอ้น็อกนี้เอาไปเก็บเลยนะ
<laughs> เฮ้ยน้องเดี๋ยวลงแบบตายสอดตายอย่างเดียวละ แล้วก็บอกว่า
โอ้ยอย่าไปลงไอ้คน
<laughs> เอาเราทำดีแล้วผมทำดีสุดแล้วผมเล่นน็อกอ่ะ
หมายถึงผมแต่จำไม่ค่อยดีอะไร
<laughs> เป็นไรก็ลงไปอ่ะมันก็ได้แบบดูสนุกสนุกไปไง
ลงลงได้ผมแซวผมแซวเฉยๆลงได้ลงได้ ผม
เหมือนเป็นหมอ
ข้างหน้าข้างหน้ามันมันมีบอทเกิดได้ไหมพี่ข้างหน้า
ตอนหน้า
ไม่ใช่สลิงมานะน้อง
สแกนเป้าหมายอันตราย
ไม่ข้างข้างหน้า
เป้าหมายอันตรายไม่พบ
ระวังบอสโอเค
เมื่อกี้มันมีเสียงเดินเฮ้ยคนคนนั่นไง
คนคน
ตรงไหน
ด้านหนึ่งด้านหนึ่ง
ข้างล่างเหรอ
สวยสวยพี่ ได้ข้างล่าง
ค้ำเลยครับค้ำเลยตรงนี้
ผมว่าแล้วมีสอง
ตรงทางไปท่อระบายน้ำอ่ะคุณแจม
ไม่รู้จะปลาถึงไหมลองปลาดู
โอเค เดี๋ยวผมสแกนให้
เอ้ยถึงด้วย ปลาถึงด้วย
Better check the
สแกนไปแล้ว
แม่งผมปลาโคตร
surroundings first. Enemy right there.
ระวังนะพี่
โอ้สามตัวเลย
เจ็บเจ็บ
Here.
ผมสแกนเมื่อกี้มันอยู่ท่อสามตัวข้ามไปแล้วสองตัวอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งตัว
วิบไอ้เจี๊ยบกันไหน
สไนสไน
แม่งยิงยิง
อ๋อ
เป็นบัตร
อ๋อมันยิงใครตายอ่ะ
ยิงคนไปแล้วเดือน เนี่ยไอ้ศพนั้นอ่ะมันแล้วมันก็มีศพหนึ่งของพี่พีท
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังมา
เฮ้ยตาพิษ
ยืนอยู่
หลังมาแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮีย
เชี่ยตาพิษถอยเลยตาพิษ
แป๊บนึงแป๊บนึงผมไปด้วยกัน
ใจหมดเลย
ไป ฮะ
ไม่มีคนเปิด
โอ้โห ไป เฮ้ยมีคนมามีคนมากดดังไปเซนกดดังไปเซนแล้ว กำลังย่องกำลังย่องหมอหมอหมอกำลังย่องไปตรงนี้เลยตรงนี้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 
เก็บมาหน่อยได้ไหม
Hostile target located.
หลังอ่ะข้างหลังอ่ะเห็นไหม
Cancel that.
สองตัว เลย
Let's go here.
อ๋อโอเคโอเคโอเค
นู่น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 ฝั่งนู่น
เอาเลยนะเอาเลยนะสามสองหนึ่ง
ผมมันยิงไม่ได้ผมยิงไม่ได้
เจ็บเอ้าน้องไม่ช่วยพี่ยิงอ่ะ
ผมยิงไม่ได้
น้องชายมันเจ็บมากเลย นะจ่อห้า
Trust me, I won't miss a beat.
พี่อ่ะ
สองตัว
Target located.
ไปไปครับครับไปแชมป์ไป
สองตัวสองตัว
มองไม่เห็นนะดิ
ข้างหลังมาอีกตัว
มองไม่เห็นมัน
ข้างหลังข้างหลัง
หลังหลังอีกตัวนึงคุณแชมป์
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ดาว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 
สวย เจอจังเลย
มันโดนตีข้างหลังเลยแล้วมั้งเนี่ย
ที่เมื่อกี้ผมมันมันกลมกลืนไปกับทรายอ่ะผมก็เลยไม่ยิง
พี่ไม่ชอบกาย มันล้วน
<laughs>
ตามมาตามมา
ตามไปตามไปน้องอย่ามาชอบกายอะไรแถวนี้เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่ในห้องเซฟ
โอเค
เออ
อ่านไปได้แล้วตอนนี้ตอนนี้เหลือสามสองสามสอง
เองฉีกซ้ายฉีกซ้ายคนหนึ่ง ฉีกซ้ายคนหนึ่ง
ท่องไว้เลยสามสอง ใช่ใช่ใช่
กำลังซ่อมเกาะ
สามสองครับทุกคน
เองดูซ้าย
เล่นยังไงได้เปรียบ
เป็นแบบนี้แหละครับ
ใช่แล้วช่องไว้เดี๋ยวผมปล่อยตีได้คุณ
โอ้ยไอ้เหี้ยพี่ตีใหม่ พี่ ผมโดนตีใหม่ยิงโอ้โห
ไม่เป็นไร
ตายสองตีนี้ตายแล้วตีนี้ตายแล้ว
โอ้ผมโดนตีใหม่
ผมไปให้
ผมโดนไฟ
ยิงหลังเฮ้ย
ผมไปให้
ผมโดนไฟผมโดนไฟแป๊บนึง
มันมันหลบ มันมันมันนอน
ไม่เป็นไรคุณแชมป์ผมล็อกให้อยู่
มันนอนตรง
ต้องระวังน้องมันมีเต้เซนทันอีก
มันนอนตรงหญ้าปลอมพี่ หญ้าหญ้าหญ้าปลอมหญ้าปลอม ที่ผม mark เลยอยู่ตรงนั้นพี่
เฮ้ยเฮ้ยผมผม ผมซ่อมก่อนแป๊บนึง
Ambushes.
มันมันนอนอยู่ตรงพุ่มหญ้าปลอมเลยทางซ้ายมือไอ้ตรงสลิงขวาอีกอะพี่ไอ้ขวาสุดอะ
อ๋อที่ฟาร์มอ่ะเนาะเดี๋ยวผมยิงธนูไปให้ เดี๋ยวผมยิงธนูไปให้ครบครบหน่อย
อ่ะห้องห้องนู้นอะ
ล็อกล็อกอยู่ล็อกอยู่
ผมยิงธนูไปแล้วนั่นไงนั่นไง
Better check the surroundings.
ใช่
ซ้ายซ้าย
เนี่ยนอนอยู่นอนอยู่
Hostiles detected.
ผมระเบิดได้ผมระเบิดได้ ผมระเบิดเล่นได้ เตรียมนะเตรียมนะถ้าโดนระเบิด
ผมล็อกผมล็อกให้อยู่ผมล็อกให้อยู่
โดนโดนโดนระเบิดผมโดนระเบิดผมซ้ายนะ
เอาเร็วเร็วผมล็อกผมล็อกผมล็อก
เออเหลือตัวเหลือตัว
ห้องห้อง ในในห้องเนี่ยเนี่ยตอนแรกมันอยู่ตรงนี้
เหลือน้องหมอเหลือน้องหมอ
เหลือพี่หมอเหลือพี่หมอผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นพี่หมอแล้ว อุ้ยไม่ตาย
กายกายกาย
สวยงาม อ๋อ
ไอ้น็อกนี่มัน
ครับผมโอเคขอบคุณครับ
ที่นี้ไอ้
ยิงไม่ตายเลย
คุณแชมป์คุณแชมป์ไปเอาไอ้ตัวทะเลทรายที่ผมยิงไว้อะไปเอาเลยผมยังไม่ได้ค้นอะไรเลยคนนั้น
อ่า อ๋อแต่พี่ไม่เอาอ่ะ
ไปเอาเลยมีของดงของแดงก็เอาไปเลย
เอ็ม โฟร์ อยู่ตรงนี้นะ
แกยิงไม่ได้ไม่เหรอแกเอาไปเลย
ผมยิงไปสองตัว
เอาเหรอโอเค
ข้างในข้างในเซฟไงจำจำไม่ได้เหรอ
เอออ๋อเออใช่
โอ้ผมโฟกัสเป็นน้องไอ้ดิน้องล้มขนาดนั้นแหละ
ไอไอตี้ <laughs> ไอตี้ทะเลทรายไงที่เราเล่นกันเนี่ย
โอเคสวยสวยคุณแชมป์
หมอคนละตี้แต่ตรงนั้นอ่ะ
โอเค
โอเคครับ
เดี๋ยวผมไปดึงของไอ้คนนี้มากัน
ครับผม
พี่พีทอย่าลืมเนี่ยพี่พี่พี่ทิ้งปืนไว้
อ่าเอ็มโฟร์
ได้ละน้องคุย
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมรอนะ
เอาเลยครับน้อง เฮ้ยผมมีการไหมเฮ้ยมีเว้ยลองเปิดดูดิ ไปเจอของแดง โอ้โหเป็นพิมพ์ มีไหมของเดย์มีไหม ของเหลือง คอม อยากได้เป็นบอร์ดจังเลยเป็นบอร์ด แบบหล่อเท่ โอ้โหมีแต่ของฟ้าวะ
แกก็เล่นเนาะไง เอาการ์ดจอมาปา
<laughs>
ระวังนะน้องซีโอเรายังไม่เช็คนะ
เฮ้ยโอ้โหคีย์การ์ด ดี ศูนย์ สอง Zero Dam map ขนาดนี้
แลมโบ้แม่งแบบรีเฟกวัยรุ่น
ใช่
We got some good intel.
แลมโบ้นี้เพิ่งพาได้เลยบอกเลยเรียกกับตี้ไหนอะ
อืมนิสัยดีถ่อมตัวน่ารักไม่พูดหยาบเลยนะอืมน่ารักน่ารัก
โอเค เกิดไม่เกิด เกิดจุดดีซะด้วย
Course of action mapped out. Contact me for confirmation.
เราต้องไปเล่นเองต้องไปเล่นโกดังสองคนน่ะต้องให้ผมอยู่ตรงนี้คนหนึ่งอ่ะ เองเล่นได้อยู่นะ
เฮ้ยคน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 น้อง
ใช่ไหมระวังระวัง
เอ้ย
คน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 
เต็มตี้เต็มตี้เสียงเสียงสามเสียงเลยเต็มตี้พี่
เออ เห็นแล้วได้ยินแล้ว มันไปชั้นหนึ่งเฮ้ยมันออกมาข้างนอกตัวหนึ่ง
เอ๊ะใช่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 
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ตัวที่วิ่งโด่งมามัน
ไวรอนไวรอน
หนึ่ง
ไวรอนกระโดดไปตรงท่อ อยู่ข้างนอกอ่ะ
แกปาดมาได้ไหม
อยู่ทางเดียวกับผมเลย
ใช่แกแกล็อกไป
สามตัวเลยใช่ปะแต่อันเนี่ยมันออกมาตัวหนึ่งเอง
ใช่ อุ้ยเหมือนมันเห็นพี่ว่ะ บนชั้นสองตัวหนึ่งอะน้อง ชั้นสองตรงบันไดอะเก็ตใช่ไหม
Where are you going?
ตายหนึ่งดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โอ้โห
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ น้องชายชั้นสอง
ผมย่องอยู่
น้องแซมเบ้
มึงอยู่ไหนวะ เฮ้ยมาผมแล้วตัวหนึ่ง
โอเคแซมเบ้
ไหนวะ
โอเคโอเคผมช่วยตาแชมป์นะแซมเบ้
Watch out for ambush.
สวยงามผมสแกนให้นั่นไง
Found them.
อีกตัว ตายหมดยัง
เฮ้ย
เฮ้ย
ตายหมดครับ
คุณเลยเหรอ เฮ้ย
สองตัว
เชี่ย อ๋อ โอ้โห จีสาม
ตอนแรกมันเก็บหน้าผมวิ่งไป
อุ้ย
ตรงบันไดนี้น่าจะได้ย่อง
แดง
อะไร
แชมป์มาเก็บใส่เซฟดิโอ้สิบสองช่องว่ะ
เก็บเลย ใส่กระเป๋าไว้เลย
เก็บยังไงกัน
ใส่กระเป๋าแล้ว
ไม่ได้
ถอดจรวดเอ้า โอ้ตายแล้ว
อ๋อใส่กระเป๋าได้ ไอ้เหี้ยของแดงออกเฉย
ไอ้เหี้ย ของแดงมาได้ไงวะเนี่ย
เออ
ถอดถอดจรวดไหมล่ะออกจรวดไหมล่ะ จะเล่นหรือแล้วจะออกล่ะอ่ะ
นะ เล่นก็ได้เดี๋ยวผมทิ้งไว้นี่แหละ
โอเค มันบวกกันตะกี้ล่าสุดเราขึ้นมามันบวกกันตึกฝั่งนู้นใช่ปะ
นี่
อันนี้บอทนี่บอท
นี่นี่มาละ
ผมว่าแล้วต้องเป็นบอทนะ อุ้ย ไอ้เหี้ยอุ้ย
Current flow.
ไอ้เหี้ยผมดาวช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยเหี้ยผมโดดลงมารีบลงรีบลงเกิน โอ้ my god
เบรกให้ผมเบรกให้
มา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 เร็วเร็วเร็ว
เบรกอยู่เบรกอยู่ไฟเบรกอยู่
โอเคเดี๋ยวเองขึ้นไปเล่นกับพี่เยกเลย ผมอ่ะไม่เป็นไร
Medifix.
เด็กไปอยู่ไม่ต้องห่วง
โอ้ ไอ้นี่มันเนียนเว้ย มึงเนียนเหรอวะ
แต่แจมันแกะขึ้นมาขึ้นว่าข้างบน
มันมีบอทสไนอยู่อย่างนี้
อืมเรียกอะแต่แจมโดน นี่ไง อ๋อ
ผมกำลังย่องไป toxic ไว้สัตว์ กำลังมาทางทางผม ดาวหนึ่ง
สวย สวยสวยเลยเลยเลย สองเลยสองนะมันมีขึ้นข้างบนอีกตัวหนึ่งนะเมื่อกี้
Watch out for ambushes.
อย่าลืมอย่าลืม
ข้างบนอ่ะมันเป็นบอท บอทสไน
โอเคแล้วทางซ้าย
ลูน่าลูน่า
มาถึง
เฮ้ยเอ้า
อยู่ทุกที่ ติดอีก
มันลงไปข้างล่างเลยวะ ดูดูเฮ้ย พวกนี้อิ่มอยู่นะเนี่ย มึงทำอะไรกันมาวะเดี๋ยวผมขอดึงของมัน
เฮ้ย พี่มีพี่พี่มาดูตรงผมดิมันมีสองตัวอยู่ข้างล่างดู
ใช่ใช่สไนยิงอยู่
นี่นี่ทำทำท่าอยู่นี่
อ๋อนี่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 
<laughs> เต้นได้อยู่นี่พี่ต่อยต่อยเลยต่อยเลย
เออเออช่างแม่ง
หมอกับลูน่าปะหรือตัวอะไรวะน่ะ
ช่างแม่ง
toxic toxic
toxic ไอ้ไอ้ตีนี่แหละ
เฮ้ยท็อกซี่กับ
เอ็งลงไปดิลงไปคนหนึ่งดิ
เฮ้ยมันมัน
ลงไปดิลงไปคนหนึ่งดิเอ็งกลัวอะไร
มันมันแต่
เออ
อ้าว
ลงไปคนหนึ่งลงไปคนหนึ่ง ไอ้กูลงไปมึงมึงล่อมึงล่อไว้ มึงล่อไว้มึงล่อไว้
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
กูไม่ไหวละกูไม่ไหวละ
อยู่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 สองยกแยกยกแยกกับผมสองตัวที่เดิม
อ่า เน็ต
ตรงบันได
เออเดี๋ยวเออพี่พี่ลงไปเดี๋ยวพวกผมรอเอ้ยมันลงมาแล้วมันเดินมาเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
ยังไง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 
อยู่อยู่ตรงล่างบันได
มันเดินอยู่มันเดินอยู่
อยู่ตรงล่างบันได
ใช่
มันยังอยู่ไหน
อยู่ตรงล่างบันไดเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยมันยิงผมได้ไงวะ
เองไปติดกระจกเกิน
เองอยู่ชิดกระจกเกินไป
ยิงผมได้ไงอ่ะ
ใช่มันจะออกมันจะออกจุดนี้
เป็นโฟม
เอาไหมเอามันไหม
เอาดิเอาดิเดี๋ยวมันต้องออกทางไหนสักทางนี่แหละ
เอาดิ
ใช่ใช่มันไปทางซ้ายนู้นแล้ว
ไอ้มัน
มันไปฝั่งนู้นแล้ว
มีสองตัว เอามัน
เอามันเลยเดี๋ยวลุมถมระเบิดใส่แม่งเลย
มาแล้วมาอีกตัว
ผมกำลังลงไป ไม่ได้
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวย
น็อกน็อกน็อกดาวน็อกดาวตรงกลาง
ตรงไหน
ลานลานกลางอ่ะลานกลางอ่ะเดี๋ยวพี่สแกนให้
Trust me, I won't miss a beat.
เห็นไหม เห็นไหม
โดนโดน
โดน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 ระเบิดผม
อุ้ยตาย โอ้โหแล้วผมรีเฟกไง
ไหว
วู
อ่าโดนระเบิ้ดกูจับสองเหรอ้
ประเดี๋ยวเอ ชอบแอบส่อง
เต้นเหรอ จะเต้นเหรอ
<laughs> เอาดิเอ้ย ทีมกูเอาเด้อสู
อยากเต้นไง
ไอ้แล้วลูลูสองตัวนะดิ <laughs> จะรั่วเลยเว้ยตึงจัด ยังแยกมีของแดงแล้ว
พี่ไม่มา จะสั่งแล้วแต่
<laughs> เดี๋ยวยังแยกไปเอาของแดงได้แล้วมั้งเนี่ย เกาะแล้วก็หมวก
มีใครอยากได้ เอ็ม เจ็ด ไหมพี่
เอ็ม เจ็ด โอ้เอาเลยน้อง มีเหล็กเหล็กม่วงอยู่ตรงนี้หนึ่งอันครับ เหล็กม่วงอยู่ตรงนี้หนึ่งอัน
เดี๋ยวเราค่อยกดทางออกใหม่อะ
อ๋อเราจะฟาร์มต่อใช่ปะ เหล็กม่วงอยู่ตรงนี้นะ โอ้ปืนมันมันก็ดีอยู่นะปืนพวกมัน ไอ้เชี่ยน็อกไอ้เชี่ยหมอไฮบริด
แม่งสอยหัวผมเม็ดเดียวอ่ะ
เอ ยู จี อยู่นี่บอกหนึ่งนะมีกระสุนสี่อยู่
กระจกกันกระสุน
อืมทางกระสุนนะ
กระสุน
โอ้ยธนูธนูมันธนูมัน
ไม่ทันอยู่แล้ว
ไม่ทันไม่ทัน ปล่อยมัน เย้
แม่งจะกลับมาฟาร์ม
ฟาร์ม
A little bit of recon goes a long way.
ยิงไม่ ตายเมื่อกี้
เองไม่มาเอาตัวผมแลมโบ้อะไรเงี้ย